อ่ะบักแตงโมวันนี้เป็นวันที่อากาศสดใสจริงๆเลยเนี่ยนกร้องขบขาดอกไม้เบ่งบานโอ้โหก็สุดยอดไปเลยนะเนี่ยบักแตงโมเห็นนายยิ้มฉันก็มีความสุขแล้วล่ะอ้วตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะอ้วตอนนี้ก็เห็นลือนั่งยิ้มอยู่ทั้งวันเลยอะเนาะ โอ้ตอนนี้เราก็รู้สึกอ้วนขึ้นด้วยนะบักแตงโมใช่ไหมบักแตงโม
ใช่แล้วล่ะไอ้เปิ้ลตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอ้วนขึ้นมากเลยนะเนี่ยโอ้โหรู้สึกตอนนี้ฉันจะเดินไม่รอดนะเนี่ยโอ้โหขยับร่างกายก็ยากจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหอ้วนท้วมสมบูรณ์ <laughs> เขาเรียกว่าสมส่วนต่างหากไม่ใช่อ้วนนะไอ้เปิ้ลนะจำไว้นะมันเขาเรียกว่าสมส่วนนะเพื่อนนะโอเคป่ะเออวันนี้ฉันก็รู้สึกว่าอากาศมันสดชื่นจริงๆเลยนะไอ้เปิ้ล
ไอ้พ่อไอ้พ่อนายพอจะเห็นขนมของฉันหรือเปล่าขนมที่ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่อะฉันหาไม่เจอเลยฉันลองถามไอ้เปิ้ลกับไอ้บักแตงโมดูแล้วไอ้บักแตงโมก็ไม่รู้ด้วยทำยังไงดีล่ะเออขนมของฉันมันหายไป
อ๋อขนมนั่นน่ะเหรอฉันกินมันไปหมดแล้วทำยังไงดีโอ้โหอร่อยมากเลยงมงมงอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆเลยเนี่ยยังอยู่ในปากฉันเลยโอ้ยอร่อยแต่รสชาติจริงๆฉันขอโทษนะไอ้ทองไอ้ทองนายไม่โกรธฉันใช่ไหมฉันเบื่อกินมันไปหมดแล้วเดี๋ยวฉันซื้อคืน
หน่อยแน่พ่อแกนี่เองตายซะนี่เอาขนมฉัน้ไปนี่นี่แทงแทงถึงหัวใจ
เย
<laughs> มาเอาเอาขนมฉันไปดีนะแทงถึงหัวใจ <laughs> นี่นี่เหยียบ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 นี่นี่นี่ <laughs> เอาวันหลังอย่าเอาขนมฉันไปกินอีกนะเข้าใจไหมนี่นี่เหยียบเหยียบเหยียบ <laughs> แอบเอาขนมฉันไปกิน
ไม่ไหวแล้วไอ้เปิ้ลช่วยฉันด้วยฉันจะโดนไอ้ทองแค่ตายแล้ว
ฮะเดี๋ยวนั่นนั่นมันเสียงไอ้พ่อนี่หว่าไอ้พ่อรีบเป็นอะไรไอ้พ่อวัวกำลังไปช่วยแล้วนะหรอวัวกำลังไปช่วยแล้ว เอาไอ้ลือลือพ่อพ่อลือเป็นอะไรอ่ะไอ้หน่อยแน่ทองไอ้ทองแน่เป็นคนทำใช่ไหมเนี่ยโอ้โหทำไมไอ้พ่อมันอยู่แบบเนี้ยโอ้ยบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
ก็ไอ้พวกมันดันกินขนมของฉันหมดไปนะสิฉันก็เลยต้องแทงหัวใจมันเพื่อเป็นการชดใช้ยังไงล่ะ <laughs> อ๋อมันกินขนมของฉันไง <laughs> เฮ้ย
น้อยแน่ไอ้ทองเอาไปกินซะนี่นี่คาราเต้ย่อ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 นี่มวยไทยมวยไทยนี่นี่เตะเตะเตะย่อย่อโจโจโจไอ้ยา
ย่า ย่อย่อย่อตีธรรมดาย่อย่อ ย่อหมัดธรรมดาย่อต่อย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 ย่อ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 โอล่าโอล่าโอล่าย่อย่อมือดอมือดอย่อโอ้โอ้โอ้เป็นไงบ้างล่ะแกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะไอ้ป้าน
No no no
กระดูกมันก็ระเบิดไฟ เอานี่ไปกินซะนี่ซ่อมแห่งโชคชะตาย่อ
อย่านะอย่านะไอ้ทอง
เอาไปกินย่อ แทงหัวใจ เออยิ่งลึกยิ่งดี ไอ้เปิ้ลแกก็แอบกินขนมของฉันใช่ไหม
เอ้ยหน่อยแน่หน่อยแน่ทองแกทำอะไรกับเพื่อนของพวกเรานะเอ้ยที่พวกเขาเป็นเพื่อนพวกเรานะเอ้ยเอาไปกินซะนี่หมัดนี่หมัดบักแตงโม
โอ้ยคว่ำเลย
นี่แหละเจอหมัดของฉันนี่นี่นี่หมัดหมัดทลายหินนี่
เฮ้
<laughs> หัวหลุดไปเลยไอ้ทอง <laughs> ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำร้ายเพื่อนพวกเรา <laughs> โอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้วหัวมันหลุดแล้ว <laughs> เอามันจบแล้วเดี๋ยวค่อยต่อใหม่แล้วกันนะไอ้ทอง
เออเออใครใครทำใครทำเรื่องแบบนี้น่ะใครเป็นคนแทง <laughs> ฉันเป็นคนแทงเองแหละบักแตงโม <laughs> หน่อยแน่ไอ้พวกเอ้ยบังอาจทรยศกันได้นะโอ้ยโอ้ยหัวใจของฉัน
เลยเกินนะบักแตงโม
โอ้ยเริ่มชั่วกันเรื่อยๆแล้วเสียงหัวเราะ
แถวนี้ก็จะไม่มีใครแย่งขนมของฉันอีกต่อไป ฉันจะแย่งขนมของใครก็ได้ฉันจะกินของใครก็ได้ ฉันจะกินให้หมดโลกเลยก็ดูฉันจะแย่งขนมของเด็กทั่วโลก
อย่าจะไม่ยอมเป็นอย่างนั้นหรอกเฟ้ย พลังพลังคือสู้อ้าวโอ้มาแล้วอุ้ยนี่คือ final form ของฉันแล้วเนี่ยบักแตงโม final form โอ้โหโคตรสุดยอดไปเลยแล้วเนี่ยร่างอันนี้หน่อยในแกไอ้พ่อไอ้มันอาจมาฆ่าฉันได้เฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะนี่เดี๋ยวแกจะต้องเจอดาบสังหารของฉันดาบสังหารคู่
หน่อยแน่ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกแน่นี่ต่อยเลยนี่นี่ต่อยเลยต่อยหน้าสั่นนี่นี่ต่อยต่อยโอ้เป็นหน้าเย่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 นี่ต่อยเตะด้วยเตะด้วยโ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 ยนี่เอาหัวโขกด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมมันไม่เป็นไรเลย
อย่าวิชาดาบคู่อย่าอย่าอย่าฟัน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 โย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 วิชาดาบคู่โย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 ฟันฟันฟันเลยนี่ฟันฟันฟันหน้าสะบัดย่า
เอ้ยบักแตงโมหน้าฉันสะบัดหมดแล้วเนี่ย เละหมดแล้วมันจบแล้ว
เฮ้ยไอ้พ่อมันตายแล้ว เฮ้ยมันอาจมาทำฉันเจ็บเสียมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเหยียบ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 นี่มันอาจเกือบแทงที่หัวใจของฉันอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะเฮ้ยไอ้บักแตงโมทำไมลือไปอยู่ในสภาพแบบนั้นน่ะเออว่าลืมไปว่ากินขนมของลือหมดแล้วนะอาบักแตงโม โอ้ขนมอร่อยมากเลยอร่อยอันดับหนึ่ง หน่อยแน่ไอ้เปิ้ลกำลังจะจบดีอยู่แล้วเชียวฉันกะจะไว้ชีวิตแกแล้วเนี่ยไอ้เปิ้ลเฮ้ยแกตายซะแกมาอาจกินขนมอันดับหนึ่งของฉันแกต้องตายยายโมโหมาก
ไอ้ยา
เชือดคอ
อย่านะบักแตงโม
ตัดได้ตัดได้
ไม่นะ
ฟัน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 หน้าแผลเลยฟันหน้าเย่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 บอกแล้วอย่ามาขโมยขนมของฉันไม่เป็นไรค่อยซื้อใหม่ก็ได้ฟ้า ไปหาซื้อใหม่ก็ได้